สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง ดาวโจนส์งวดประจำวันที่ 8 มิถุนายนนะคะ วันอังคาร แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังของวันจันทร์ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรนะคะ สำหรับดาวปกตินะออก 02415 02415 พี่น้องให้ อันนี้ พลาดไปนะคะสำหรับดาวปกติ จริงๆก็จดแล้วค่ะ วงไว้แล้วด้วยแต่เปลี่ยนใจนะ นี่ค่ะ ตอนแรกก็วงไว้นะคะ 12415 นี่แบบคู่กันเลย 14099 03899 วงสุดท้ายเอาอะไรเอา 038 หน้าลบนะคะ พี่น้องมาเน้นหน้าลบ พอดูแล้วว่ามันน่าจะลบก็เลยมาเอา 038 038 คู่ 01 แล้วก็มาเอา 159 คู่ 80 595 คู่ 44 313 คู่ 26 993 และดูสิ 12415 ตัดออกนะคะ แต่มาเอา 99346 นี่ค่ะ อันนี้พลาดไปพี่น้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับดาวปกติ ทีนี้ดาว VIP นะคะ ดาว VIP พี่น้องให้ 0 ไม่มานะคะ ออก 35267ให้ 2635 นะ แต่มา 52 แล้วดู 3 ตัวพี่น้องจับพลาดไปด้วย และจริงๆก็อีกนั่นแหละค่ะ เลือก 0 ใช่ไหมคะ แต่จับคู่ก็คือมี 141525 ค่ะ 141525 และทีนี้ไปตัดออกค่ะ เอา 14 ออก เอา 25 ออก เอา 1516 แล้วก็ 26 15 16 26 และตัด 25 ออก พลาดไปอีกนะคะ อันนี้ พี่น้องก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับดาว VIP ไม่งั้นเมื่อวานถ้าไม่ตัดออกนะคะ ก็จะเข้าทั้ง VIP แล้วก็ปกติด้วย เปลี่ยนใจค่ะ ลังเลเปลี่ยนใจแล้วก็ตัดออก นะคะสำหรับเมื่อวานนี้ ก็เลยพลาดไปทั้งสองดาวเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันอังคารที่ 8 มิถุนายนนะคะ สำหรับวันที่ 8 นะ พี่น้องให้จับคู่นะคะ 745099 2513 33 91 14 แล้วก็ 32 นะคะ 3 ตัว 174 233 791 314 213 แล้วก็0 550 นะ อันนี้พี่น้องจับให้คู่ลบนะคะ จับให้คู่ลบ ส่วนหน้าบวก74 คู่อะไร 74 คู่ 50 หน้าบวก อ่ะ อันนี้นะ74กับ50เนี่ยไม่ว่าจะบวกหรือลบเข้าคู่กันนะคะเน้นเลยฉะนั้นจัดทุกตัวนะคะ นี่ค่ะจัดทุกตัวเลย นะและพี่น้องก็กลัวจะเบิ้ลหรือเปล่านะถ้า จะรูดนะคะ ถ้าจะรูดนะพี่น้องว่า หน้ารูดเบิ้ลนะคะหน้ารูดเบิ้ลนะพี่น้องเลือกเบิ้ลมาแค่99 33แต่จริงๆเบิ้ลเนี่ยเขามี ตัวไหนที่คู่กับเบิ้ล13เนี่ยเขาคู่กับ11นะหน้าลบนะคะ13เขาคู่กับ11นะ สำหรับหน้าลบนะคะอันนี้พี่น้องเลือกมานะ32คู่92 23 99เหรอ99คู่อะไรเอ่ย99คู่75ถ้าหน้า99คู่25นะคะอันนี้คู่กันหน้าลบนะ ฉะนั้นจัดหมดทุกตัวนะคะถ้าจะรูดพี่น้องว่าหน้ารูดเบิ้ลค่ะพี่น้องกลัวว่า รู้สึกว่าวันเนี้ยเบิ้ลจะมานะรู้สึกชอบเบิ้ลค่ะรู้สึกชอบเบิ้ลนะถ้ารูดก็รูดเบิ้ลแล้วกันค่ะ ลองดูนะ อันนี้ก็คู่นะคะที่พี่น้องจับให้แต่ว่า จัดอันนี้ไปด้วยนะชอบมากเลยคู่74กับ50เนี่ย13 33เนี่ยชอบหมดทุกตัวเลยนะคะทีนี้ดาว VIP พี่น้องให้ รูด7นะ รูด7ค่ะเด่น7รูด7จับคู่ก็จะมี73 74 75 58 68 38 20 36แล้วก็46 3ตัว9 7 5 7 3 6 1 4 6แล้วก็3 7 7นะคะ สำหรับ3ตัวอันนี้ก็เหมือนกันนะจัดหมดทุกตัวเลย รูด7แล้ว ก็มาเอาตัวนี้ไปด้วยนะนี่ มาเอาอันนี้ไปด้วยนะเพราะว่าบางทีก็ สมาชิกที่ตามไปบ่อยก็จะทราบดีบางทีเข้ารูดเสร็จก็จะมาได้คู่ข้างล่างนี้ด้วยก็คือ บางทีก็บนล่างนะคะหรือถ้าไม่เข้ารูดก็จะเข้าคู่ที่พี่น้องจับให้เสริมขึ้นมานะฉะนั้น ลองดูหรือไม่อยากรูดจะวัดใจวัดดวงเลยก็73 74 75อันนี้ตัดไปด้วยนะ77ค่ะตัด77ไปด้วยหน่อยนะสำหรับ หลัก7นะถ้าไม่อยากรูดนะคะ ดาวโจนวันนี้วันอังคารเราก็มาลุ้นกันนะคะส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเสียดายเมื่อวานค่ะไม่น่าลังเลและ เปลี่ยนใจตัดออกเลยทั้ง2ดาว ส่วนวันนี้มันก็อย่างว่าแหละเราก็เลือกนะคะคัดให้เหลือน้อยที่สุดนะคะคัดให้เหลือน้อยที่สุดก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ